ครับเส้นทางที่ นี้ก็ เป็นเส้นทางที่รถนี่ขับขึ้นมาบนดอยอินทนนท์นะครับ ไทยนะครับ ยอดดอย ความสูงก็ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ก็ทริปนี้ของผมก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับ ที่มาที่เชียงใหม่ก็ เป็นดอยอินทนนท์ครั้งที่สามแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์เองครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา หนาวมากๆครับ ตอนนี้ผมใส่เสื้อสี่ตัวครับ เสื้อหนาวสองแล้วก็เสื้อยืดสองนะครับ วันนี้ก็เป็นเชียงใหม่ เฟสติวัล นะครับสำหรับชื่อทัวร์ครั้งนี้ เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ วันพ่อแห่งชาตินี่เอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบนยอดดอยตอนนี้จะมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าที่ผมเคยมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วก็ สิบเก้า องศาครับ แต่ว่าเขาบอกว่าปีนี้ หนาว ครับ ตอนนี้ก็อยู่บนยอดดอยอินทนนท์นะครับ เต็มไปด้วยผู้คนครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับ ที่นี่ก็มี หมอกลอยอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เสื้อสีตัวนี้เอาไม่อยู่เลยครับ
เสียขึ้นลงไปนะคะรถจะชนแล้วนะ
ครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ส่วนตอนนี้ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในถ้ำเชียงดาวครับ
ให้แม่ดูไงจะออกก่อน ไม่ต้องเลยเหม็น แม่หนิงดูดีกว่าเหม็นออกไหม เหม็นที่ฟัน ให้แม่ดูใช่ไหม
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำเชียงดาวนะครับ
ป้าอยู่ไหนป้า
อันนี้อาจจะมืดหน่อยอาจจะเห็นหน้าผมไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้ำนี้ก็อยู่ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใช้เวลา ขับรถมาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร ครับ ขณะนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติผาแดงนะครับ ขับรถมาจากเชียงใหม่ไกลมากครับ ประมาณ สองชั่วโมงได้ ตอนนี้เรากำลังไปที่น้ำตกศรีสังวาลกันนะครับ ครับนี่ก็คือน้ำตกศรีสังวาลนะครับ ครับขณะนี้เราก็อยู่ที่งานพืชสวนโลกนะครับ ตอนนี้ยังมีแดดอยู่ยังพอถ่ายดอกไม้ได้แต่ต่อไปตอนกลางคืนเราจะไปดูพลุกันครับ ครับที่เห็นนี่ก็คืองานพืชสวนโลกนะครับ ข้างหลังผมเมื่อกี้เป็นหอคำหลวงนะครับ อีกไม่กี่นาทีเราก็จะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรกันในคืนนี้แล้วครับ
เราจะเริ่มจุดพลุเฉลิมพระเกียรติทั้ง เก้า ชุดนะครับ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับ ชุดแรกนะครับร่มเย็นใต้พระบารมีนะครับไปยังเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ถวายพระพรนะครับประกอบด้วยพลุโรมันครับมีจากทั่วสวนเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ครับ
The second display is ประชาร่วมใจถวายพระพร which consists of Roman candle fireworks all over the Royal Agricultural Research Center.
โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ โอ้โห มีเก้าชุดนะครับนี่แค่ชุดที่สองนี่สวยงามขนาดกังหันพเยียมาศและไฟพเนียงครับ
ใช่เลยค่ะ And for this set of display, you may not be able to find it.
นะฮะ เอ๊วันนี้เป็นผู้ไฟโบราณนะเป็นกังหันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็แขกผู้เกียรติที่ได้มาในงานราชพฤกษ์ครั้งนี้นะครับนี่คือ พลุเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านนะครับ แน่นอนบรรยากาศตอนนี้ครับจะอบอวลไปด้วย ที่สวยงามนะครับที่นี่ เมื่อไม่นานก็เริ่ม แต่ละชุดนั้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกนะครับ พลุสีทองนะครับโอ้โหสว่างไสวนะครับค่ำคืนนี้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสีทองสีแห่งความเป็นมงคล อันนี้ลูก
หรือว่าส่งพระเงินนั่นเองนะคะ
ปิวเลย